สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเช็คไพ่ random กันนะคะ จากหัวข้อที่ว่าความในใจของเขาที่อยากบอกคุณเหลือเกินในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาเช็คพลังงานของคุณดูกันก่อนนะ ว่าตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ ในวันนี้นะการที่คุณนะคะได้มาเจอคลิปนี้ พลังงานของเราก็คงจะตรงกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็คงอยากจะมีข้อความอยากจะมีพลังอะไรบอกคุณในวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ติดตาม พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ Six of Swords Page of Cups The Fool นะ พลังงานของคุณในช่วงนี้ดูเหมือนคุณ บางคนนะคะอาจจะเริ่ม move on นะ เริ่ม move on เริ่มที่จะ เดินหน้านะคะกับตัวเองนะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณรู้สึกว่าอยากจะ move on อยากจะเดินไปข้างหน้านะคะ หรือบางคนในตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะอยากที่จะเป็นอิสระ อยากจะมี freedom มากขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวคุณเองในบางคนเนี้ยอาจจะอยากจะเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวนะคะ เดินทางไกลอะไรพวกนี้ แล้วแต่จริงๆแล้วอะบางคนในส่วนของคนที่เข้ามาดูในวันนี้ ตัวคุณเองมันรู้สึกว่าคุณยังรอใครสักคนหนึ่งอยู่นะ คุณยังรอ คุณยังนึกถึงเขานะคะ คุณยังมีความรู้สึกดีๆ หรือบางคนอาจจะรอข่าวสารนะคะ คือการที่คุณ อาจจะมีประเด็นอะไรกับเขามาแล้วอาจจะทำให้เงียบไปหรือในช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน ก็ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วตัวคุณน่ะก็ยังอยากที่จะได้ มีการติดต่อพูดคุยกับเขาอยู่นะ แต่ก็เริ่มที่จะแบบว่าเริ่ม อยู่คนเดียวได้โอเคมากขึ้นนะในช่วงนี้ โอเค งั้นเรามาดูกันนะ ว่าคนคนนี้นะคะ มีความในใจอะไรที่อยากจะบอกคุณเหลือเกินในตอนนี้นะคะ เป็นไพ่ข้อความนะ เราจะมาดูกันว่าคนคนนี้นะคะ เขานะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณเหลือเกิน โอเค ในตอนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า I am ready นะ เหมือนแบบเขาพร้อมแล้วนะไม่รู้ว่าเขาพร้อมเรื่องอะไรนะแต่เขารู้สึกว่าเขาพร้อม เขาอาจจะพร้อมที่แบบว่า เริ่มที่อยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็เป็นไปได้นะคะ I want you to choose me เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากที่จะให้คุณน่ะเป็นคน เขาอยากจะให้คุณน่ะเลือกเขานะ I want you to choose me เนี่ยแบบ I want you to choose นะ คือแบบว่าอยากให้คุณน่ะเลือกนะคะ ไม่ใช่ choose me อยากให้คุณเลือกนะคะว่าคุณจะเอายังไงกับเขาอะไรประมาณนี้ Maybe เขากลัวว่าคุณจะมีความไม่แน่ใจ เขายังมีความกังวลนะคะแบบในน่าจะแบบเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณน่ะเขายังมีความไม่ชัวร์ไม่แน่นอนว่า คุณจะรู้สึกยังไง นะกับเขา I could be your hero baby <laughs> นะเขาอยากจะบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับเขาในตอนนี้ ความในใจเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเป็นฮีโร่ จะเป็นผู้หญิงคนนั้น จะเป็นผู้ชายคนนั้นของคุณได้นะ เหมือนตัวเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจ เพราะว่ามันมีไพ่ I'm ready อ่ะนะคะ มาใบแรกเลยนะ อีกใบหนึ่งเป็นใบสุดท้ายนะคะ I am in so much pain นะ ตัวเขาเองเขารู้สึกแบบ มีความเจ็บปวดอ่ะ อาจจะเพราะว่า มันมีความไม่ชัวร์ มีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าตัวคุณจะเลือกเขาหรือจะเลือกยังไง ในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา เขารู้สึกในตอนนี้เขารู้สึกมีความเจ็บปวดอยู่ในใจลึกๆอะค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ตัวเลขนะคะ มีตัวเลข0กับตัวเลข6นะ อาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณกับเขา หรือเป็นวันเกิดเขา เป็นวันเกิดคุณนะคะ ถ้าเกิดมันตรงนะ พลังงานนี้ก็น่าจะเป็นพลังงานที่ตรงกับคุณมากที่สุดในช่วงนี้เนาะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆไปนะคะ ในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ